สวัสดีครับ วันนี้จะมา unbox ตัว Router TP-Link นะครับผม รุ่น NX 200 นะครับ เพิ่งได้มา เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในจะมีอะไร อาจจะมีคลิปรีวิวการใช้งานอีกทีนึงนะครับ ในเรื่องการตั้งค่า อันนี้ตอนเปิดกล่องมาก็จะมีในส่วนของตัววิธีการลงทะเบียนนะครับผม พวกบัตรต่างๆ มีเยอะแยะมากเลย ตัวนี้สามารถลงผ่านแอปของ TP-Link ได้นะ อันนี้จะเป็นคู่มือการ setup นะครับอ้อรุ่นตรงๆจะเป็น NX 200 จะมีตัวอักษรเบรลไหมตรงนี้ แล้วก็จะมาดูกันที่ตัวเครื่องนะครับผม จะเป็นสีขาวจั๊วเลย เดี๋ยวนะ แกะยังไงเอ่ย อึบชึบ มาดูตัวเครื่องกันจะมีหุ้มเอาไว้อยู่ครับ นี่ครับผม ดูมินิมอลมาก ใส่ซิมจากด้านท้ายนะครับ เป็นนาโนซิม ด้านบนก็เรียบๆไม่มีอะไร ตัวพอร์ตต่างๆจะใส่ตัวด้านล่างนะครับ ตรงนี้สามารถใส่เสาอากาศได้ครับผม ต่อเป็นเสาอากาศออกนอกอาคารก็ได้นะ มีพอร์ตแลนมีปุ่ม power แล้วก็ตัวใส่ภาคจ่ายไฟนะครับ ของที่แถมมาอย่างอื่นก็จะมีในส่วนของอะแดปเตอร์ แล้วก็ตัวสายแลนใช่ไหม อันนี้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนกับเครื่องเก่า แล้วอาจจะมาบันทึกการตั้งค่าอีกทีหนึ่ง โอเค ขอบคุณครับ